นี่สัมภาษณ์สดๆกับป๋าจากมหาสารคาม
ครับผม
มาถึงนี่ตั้งแต่ตีสามโอ้โหยอมใจจริงๆออกมาสองทุ่ม
เออออกจากบ้านมาสองทุ่ม นอนระหว่างทางมาเรื่อยครับ
นอนไปเรื่อยโอ้โหหนูตื่นมาตอนตีสี่เห็นป๋าจอดอยู่หน้าร้านครับผมแล้วดูหนูรีวิว
ครับผม ครับ
ก็เลยทำตามทำอะไรตามก่อน
ใช่ครับรีวิวแล้วก็ลองทำตามดูเออโอเคได้
อ่าโอเคได้
ครับ
ก็เลยมา
ก็เลยมามาหาด้วยด้วยตัวเอง
แล้วอะไรวันนี้หาด้วยตัวเองดูจากรีวิวก็เลยทำตาม
ครับผม
ทำตามแล้วมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นโอ้โหไม่ดีคงไม่มาสารคามเนี่ย
ครับ
<laughs> โคตรไกลเลย
ไม่
<laughs> วันนี้มาทำหลายอย่างเลยก็ล้างอุดแล้วก็ใส่ท่อ
ใช่ ครับผม ครับ
เป็นยางครบเลยมาที่นี่ที่เดียวฝากหน่อยคนที่อยากมาที่นี่
ครับถ้าใครที่อยากมานะครับ
ครับ
แล้วทำแล้วจบเลยต้องที่นี่ที่เดียวครับแบงค์ยางซ่าครับผม
ครับผม ครับผมนี่นะครับจากมหาสารคามกี่กิโลป๋า
ก็ สี่ร้อยกว่าโลครับเกือบห้าร้อยโล
โอ้โห ต้องใจเท่านั้นนะครับใจล้วนๆที่มา <laughs> ขอบคุณป๋ามากเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ